มาพูดกันวันนี้แล้วว่ามันเป็นอย่างอื่นหรือมันเป็นใช่หรือไม่ใช่นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ได้แปลว่าใครผิดใครถูกหรือว่าเขาโกหกผมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมเรียนอย่างเหมือนกันมาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ว่าพงศริมอบให้ผมเป็นประธานโครงการนี้ แต่ผมท่านทราบไหมครับพูดตรงนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับอาจจะเป็นตัวผมเองก็ได้ผมไม่ทราบแล้วครับว่าผมเป็นประธาน ก็เสนอผ่านผมไปผมก็ไม่ได้ดูรายละเอียดเพราะตอนนั้นผมย้ายมาแล้วพอดีคุณพ่อผมเสียผมก็ยุ่งๆกับงานศพคุณพ่อผมผมก็เซ็นผ่านไป แล้วเขาก็เสนอมาให้ประชุมเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ ผมก็ไม่ได้ประชุมท่านรองสุรชัยก็มาประชุมแทน ผมก็นึกว่ารองสุรชัยเป็นประธานจนท่านอาจารย์ทศพรเอาเอกสารไปผมดูบอกท่านรองเป็นประธานอ้าวเลยแล้วทำไมเขาไม่ให้ผมประชุมอ่ะ วันนั้นท่านไม่อยู่ ก็ทำไมไม่เอาตอนที่ผมอยู่ล่ะปกติเขาก็ต้องขอวันประธานที่เป็นประธานอยู่ ก็นึกจะประชุมกันก็ประชุม ผมก็เลยไม่รู้จนใกล้จะทำไอ้วันนี้ขึ้นมาสักไม่ถึงเดือนนึงเนี่ยนะครับเอามาให้ผมดูผมก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องอ่านดูศึกษาดูแล้ว ก็ดีใจที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้แต่ก็น้อยใจอย่างนิดนึงคือไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีคนสนใจประธานเลยว่าประธานจะคิดยังไงว่าประธานจะนึกอะไรว่าประธานมีความเห็นอะไร ประธานก็คงไม่ได้ดีกว่าคนอื่นหรือไม่ได้ใหญ่กว่าคนอื่นหรือไม่ได้ครอบงำคนอื่นได้แต่ก็คงจะมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดความเห็นอะไรได้บ้างนะครับก็อยากจะเรียนตรงนี้ว่า เราคงต้องช่วยกันทำให้เมืองร้อยเอ็ดของเรานั้น มีความชัดเจนขึ้นมาในหลายๆด้านเอกสารที่สรุป จะสรุปในวันนี้ผมก็คงขออนุญาตสรุปว่า แนวทางความคิดเห็นนั้นเป็นกี่ทางผมได้บอกตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นแนวทางว่า11ประตูหรือ101ประตู ผมบอกว่าถ้ามันไม่ใช่11หรือ101ไม่ได้หรือถ้าเราจะจมอยู่กับไอ้คำว่า11หรือ101ประตูเนี่ย มันก็คือ2อย่างแค่นี้มันอาจจะเป็นอย่างที่3ก็ได้ไหม วันนี้ก็มีคนหลายๆท่านผมก็ฟังดูเหมือนกับว่าไอ้101นั้นมัน101ละแต่มันเป็นไม่ใช่เป็นประตูมันเป็นคำพูดอะไรอย่างเนี้ย ถ้ามันเป็นประเด็นอย่างนั้นก็ได้ไหมก็ดีใจที่ท่านไม่ไปติดอยู่กับไอ้2คำตรงนี้ว่ามันจะต้องเป็นหลักนับประตูมันต้องเป็นจำนวนนับของประตู คงไม่ต้องติดอยู่ตรงนั้นแต่มันจะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆคิดค่อยๆดูค่อยๆหาความรอบคอบกันต่อไปจนกว่ามันจะชัดเจนแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ชัดเจนหลายท่านบอกว่าอยากจะเชิญอาจารย์จารุบุตรมาก็บอกได้มี2ทาง คือ1เข้าทรง นะฮะ2ก็คืออาจจะต้องไปเชิญพี่จารุพงศ์ลูกท่านจารุบุตรมาแต่ตอนนี้อาจจะหาตัวยากหน่อยเพราะว่าเมื่อวันก่อนนี้เห็นอยู่ว่าบนเวทีสีแดงอยู่ก็ต้องรอให้ ลงจากเวทีซะก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่รู้ว่าพี่จารุพงศ์ท่าน จะมีความรู้ในรายละเอียดอย่างนี้เหมือนกับท่านจารุบุตรไหมอีกส่วนหนึ่งนิดเดียวตอนท้ายที่อยากจะเรียนไว้ในฐานะที่เป็นข้าราชการมหาดไทย ท่านพูดไปพูดมาผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมก็ร้อนตัวบอกตรงๆว่าร้อนตัวท่านก็บอกว่าคนภาคกลางเนี่ยไปเอาความหมายมาผิดๆไปตั้งไปแต่งให้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในสายงานของมหาดไทยเนี่ยเวลาเขาจะตั้งชื่อเมืองตำบลหมู่บ้านอะไรเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ตั้งเองนะครับ เขาขอข้อมูลไปจากพื้นที่ แต่การขอข้อมูลไปจากพื้นที่นั่นนะครับบางทีมันก็มีการเบี่ยงเบนในการสื่อสาร ทำหนังสือไป หนังสือขนาดหนังสือที่พิมพ์ดีพิมพ์ผิดได้แล้วตอนหลังนี่ก็ยังมีการพิมพ์ผิดไป สมัยก่อนผมก็ดูหนังสือที่ไปจากหัวเมืองต่างๆก็เป็นลายมือเขียนลายมือบางคนก็เขียนสวยบ้างเขียนหวัดบ้างเขียนอะไรบ้าง บางทีก็เขียนไม่ชัดครับแต่คนเอาไปทำบางทีก็ผิดพลาดโดยไม่ละเอียดไม่ถี่ถ้วนเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรต่ออะไรไปอย่างที่ท่านว่าอุ่มเมาอุ่มเมา กุดลิงเป็นวานรนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วบางทีพวกเราก็เหมือนกันนะครับ ผมมาอยู่อีสานเนี่ยบางทีก็ต้องตีความหมายกัน คุยกับลูกน้องที่อยู่บ้านเนี่ยคุยกันมา6 เดือนแล้วบางทียังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะฮะทั้งที่ผมก็อยู่อีสานมา2 รอบแล้ว ก็บางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันเพราะถามว่าอันนี้มาว่าไงก็ยังรู้ก็นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นก็ตกลงว่าไอ้ที่แกรู้กับฉันรู้เนี่ยมันเหมือนกันไหม นะครับถามว่าไอ้กุดอย่างที่ท่านว่าเนี่ยกุดจับกุดลิงเนี่ยตกลงกุดมันแปลว่าอะไรก็อย่างนี้ก็กุดนั่นแหละ ตกลงว่ามันกุดอะไรกันแน่ล่ะมันกุดมันด้วนหรือมันกุดเป็นอะไรนะครับมันก็อย่างนี้บางทีคนเราพูดกันง่ายๆนะครับ คนบ้านเราพูดกันอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ย คิดว่าคนอื่นจะเข้าใจเหมือนกันแต่บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามพูดหลายๆอย่างตั้งแต่วันแรกมาให้คนคิดกันแล้วก็บางทีพูดบางคนเขาก็บอกว่าพูดไปพูดมาทำไปทำมาเขาบอกว่าผมจู้จี้ ก็มันก็ต้องจู้จี้ครับเพราะไม่งั้นไม่รู้เรื่องกันทำไปแล้วมันก็เป็นคนละประเด็นกันไปนะครับเคยบอกให้ ลูกน้องไปเอา ไอ้อย่างหนึ่งมาก็ไปเอาอีกอย่างหนึ่งมาให้บางทีให้ไปเอาเก้าอี้มาก็ไปเอาอีโต้มาให้อะไรเงี้ยมันก็เป็นการ พูดที่มันไม่เข้าใจกัน นะครับ วันนี้ไปธวัชบุรีเหมือนกันครับเขาให้ไปตำไอ้ส้มตำเนี่ยเขาก็เอายัดใส่ผมให้สาธารณสุขตำสาธารณสุขถามว่าตำละเอียดไหมก็บอกเอาตำผมถามว่าตำละเอียดไหมเอาละเอียด ผมก็ตำจนละเอียด แล้วถามว่า แล้วพอตักออกมาก็ถามว่า ทำไมตำส้มตำงี้ล่ะผมก็ตำละเอียดไหมล่ะก็ละเอียดอ่ะผมไม่รู้จะตำส้มตำอ่ะก็ใส่เข้าไปนิดนึงอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมครับก็ตำเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีความที่สื่อสารกันไม่รอบคอบ ไม่ชัดเจนก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในเอกสารหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญในตัวมันหมด ผมอยากจะเรียนว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือซึ่งบางคนบอกว่า ไม่ได้เรื่องและไม่มีคุณค่าอะไรเลย ผมชอบอ่านหนังสือสามเกลอของป.อินทรปาลิต หลายท่านบอกว่าไม่ได้เรื่องมีแต่ ทะเล่นทะเล่นทะลึ่งตลกโปกฮา แต่ท่านทราบไหมครับปอยท่านรมานิเขียนมาตั้งแต่ปี 2490 กว่าๆมาจนถึงก่อนปี 2500 ถึงเป็นปี 2500 แล้วท่านก็เล่าในความตลกโปกฮานั้นท่านก็เล่าว่าขับรถไปบางปูไปตรงโน้นตรงนั้นผ่านอะไรต่ออะไรสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนมาก่อนนี้ในกรุงเทพเขาเรียกเบียร์ฮอลล์เขาอะไรอะไรซึ่งผมก็ไม่เคยเจอแล้วอันนี้ก็คือได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งมันก็อยู่ที่ว่าใครจะเก็บเอาตรงไหนของงานชิ้นนั้นขึ้นมาพูดถ้าจะเอาไอ้ส่วนที่ไม่ได้เรื่องทะเล่นทะลึ่ง เจ้าคุณปัจจนึกพ่อตาเป็นคนหัวล้านลูกเขยไม่เคารพพ่อตาก็ทะลึ่งทะเล่นอะไรไปถ้าจะอ่านตรงนั้นมันก็ได้แต่สนุกสนานไป แต่งานทุกอย่างมันมีความสำคัญ หมด ก็นึกไปถึง ภาษิตไทยโบราณอยู่คำหนึ่งบอกว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พราวๆก็เป็นอย่างนี้นะครับคืออยู่ที่ว่าใครจะมองเอาอะไรถ้ามองในเจอที่สิ่งที่มันไม่ดีก็ไม่ดีถ้าเอาจอมองแล้วเก็บเอาสิ่งที่มันดีมาเป็นประโยชน์มาใช้มันก็ได้ประโยชน์ผมก็คงจะขออนุญาตไม่สรุปนะครับว่าวันนี้คุยกันได้อะไรรู้แต่ว่าได้ประโยชน์ได้หูตาสว่างก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในเอกสารหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญในตัวมันหมด ผมอยากจะเรียนว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือซึ่งบางคนบอกว่า ไม่ได้เรื่องและไม่มีคุณค่าอะไรเลย ผมชอบอ่านหนังสือสามเกลอของป.อินทรปาลิต หลายท่านบอกว่าไม่ได้เรื่องมีแต่ ทะเล่นทะเล่นทะลึ่งตลกโปกฮา แต่ท่านทราบไหมครับ ป.อินทรปาลิตเขียนมาตั้งแต่ปี 2490 กว่าๆมาจนถึงก่อนปี 2500 ถึงเป็นปี 2500 แล้วท่านก็เล่าในความตลกโปกฮานั้นท่านก็เล่าว่าขับรถไปบางปูไปตรงโน้นตรงนั้นผ่านอะไรต่ออะไรสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนมาก่อนนี้ในกรุงเทพเขาเรียกเบียร์ฮอลล์เขาอะไรอะไรซึ่งผมก็ไม่เคยเจอแล้วอันนี้ก็คือได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งมันก็อยู่ที่ว่าใครจะเก็บเอาตรงไหนของงานชิ้นนั้นขึ้นมาพูดถ้าจะเอาไอ้ส่วนที่ไม่ได้เรื่องทะเล่นทะลึ่ง เจ้าคุณปัจจนึกพ่อตาเป็นคนหัวล้านลูกเขยไม่เคารพพ่อตาก็ทะลึ่งทะเล่นอะไรไปถ้าจะอ่านตรงนั้นมันก็ได้แต่สนุกสนานไป แต่งานทุกอย่างมันมีความสำคัญ หมด ก็นึกไปถึง ภาษิตไทยโบราณอยู่คำหนึ่งบอกว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมคนหนึ่งตาแหลมคมมองเห็นดาวอยู่พราวๆก็เป็นอย่างนี้นะครับคืออยู่ที่ว่าใครจะมองเอาอะไรถ้ามองในเจอที่สิ่งที่มันไม่ดีก็ไม่ดีถ้าเอาจอมองแล้วเก็บเอาสิ่งที่มันดีมาเป็นประโยชน์มาใช้มันก็ได้ประโยชน์ผมก็คงจะขออนุญาตไม่สรุปนะครับว่าวันนี้คุยกันได้อะไรรู้แต่ว่าได้ประโยชน์ได้หูตาสว่าง